บ้านของฉันมีแม่น้ำกว้างใหญ่ มีน้ำใสเห็นกุ้งหอยปูปลา มีต้นข้าวเขียวเจียวที่ทุ่งนาพืชพันธุ์นานาสมบูรณ์ เจ้าทุยราย
จากสถานการณ์ปัญหาด้านความมั่นคงทางอาหารที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการขยายตัวของกลุ่มทุนนิยม ที่มีกลุ่มทุนขนาดใหญ่ผูกขาดการผลิตอาหาร กรณีการผูกขาดเมล็ดพันธุ์ การจดสิทธิบัตรเมล็ดพันธุ์ และการผูกขาดตลาดอาหารทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลก รวมทั้งการรุกคืบของกลุ่มทุนที่เข้าสู่ชุมชนอย่างรวดเร็ว ทำให้ชุมชนสูญเสียการพึ่งตนเอง สูญเสียความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งเป็นปัญหาขนาดใหญ่ที่สำคัญ ที่เป็นอุปสรรคต่อการขับเคลื่อนงานด้านเกษตรกรรมยั่งยืน ทั้งในเชิงพื้นที่และเชิงนโยบาย
คน บ้านนาถึงคราหน้าฝน ท่วมท้นน้ำเอ่อไหลนองเจ้าทุยร่วงเรือในลำคลองหน้าบก
จากสถานการณ์ปัญหาที่เกิดขึ้น จึงได้มีการรวมตัวกันของกลุ่มคนที่ทำงานด้านเกษตรกรรมยั่งยืน และองค์กรภาคีเครือข่ายต่างๆในจังหวัดยโสธร ใช้ชื่อกลุ่มว่า โฮมแฮง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินท้องถิ่นยโส มีการกำหนดทิศทางและประเด็นการทำงานร่วมกัน ในเรื่องของเศรษฐกิจอาหารท้องถิ่น ภายใต้นิยาม รู้แหล่งผลิตเดินทางไม่ไกล สร้างรายได้อยู่ภายใต้วัฒนธรรม วิถีการกิน สด ใหม่ ปลอดภัย และเป็นยา โดยการสนับสนุนของโครงการขับเคลื่อนจังหวัดยโสธรสู่จังหวัดน่าอยู่ที่สุด เพื่อร่วมกันแสวงหาทางออกให้กับชุมชน ในเรื่องของอาหารท้องถิ่นปลอดภัย และหาแนวทางในการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะด้านเกษตรกรรมยั่งยืนต่อไป
น้ำใสเห็นกุ้งหอยปูปลา มีต้นข้าวเขียวขจี ที่ท้องนาพืชพันธุ์นานาสมบูรณ์ เจ้าทุย
การเพิ่มขึ้นของพื้นที่ตลาดสีเขียวอินทรีย์ในเมืองยโสธร ขยายวงกว้างอย่างรวดเร็ว กระจายอยู่ในแทบทุกอำเภอของจังหวัดยโสธร บางพื้นที่กระจายอยู่ในชุมชนเล็กชุมชนน้อย ที่มีการขับเคลื่อนเรื่องเกษตรกรรมยั่งยืน หรือเกษตรอินทรีย์อย่างเข้มข้น การสร้างพื้นที่อาหารท้องถิ่นปลอดภัย คืออีกหนึ่งแนวทางที่กลุ่มโฮมแฮงเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินท้องถิ่นยโส ร่วมกันขับเคลื่อนเพื่อให้คนในชุมชนได้ตระหนักถึงความปลอดภัยและความมั่นคงทางอาหาร โดยการหนุนเสริมให้เกิดพื้นที่ตลาดสีเขียวแห่งใหม่ในเมืองยโสธร ณ อาคารศูนย์โอท็อป องค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของทุกวันอังคาร พร้อมทั้งมีการทำงานเพื่อส่งเสริมการผลิต ให้มีความหลากหลายและพอเพียง รวมถึงการขยายความรู้ความเข้าใจ และการทำงานร่วมกับกลุ่มผู้ผลิตและผู้บริโภคโดยตรง ภายใต้สโลแกน ผักพื้นบ้านอาหารพื้นถิ่น เพื่อคนรักสุขภาพ เพื่อคนเมือง ตลาดสีเขียวเมืองยโสธร เป็นธรรม ซื่อสัตย์ ช่วยเหลือแบ่งปัน
เขายังเขียวขจี นี่คือท้องนาบ้านป่า